เพิ่นฝันดีคักดีแน่ ได้เป็นโตสามโตแข็งๆจะเป็นตัวใด ไปฟังสัมภาษณ์จากแม่ปันได้เลยค่ะ
แม่ปาน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หวัดดี
เอานะครับก็มาตามแม่ปันไก่รัฐบาลไทยออกเด้ไปตามไปทั้งไทยทั้งลาวกันโลดเนาะคนอยากซื้อไทยก็ซื้อคนอยากซื้อลาวก็ซื้อ อืมยินว่าคุณยายฝันดีแล้วฝันเป็นตัวเลย เออบ่ต้องไปตียากกันว่าก็ลองมาตามเบิ่งเนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
วันนี้มาไทยวันใดมื้อนี้
มื้อนี้วันอาทิตย์
ไทยวันอาทิตย์เนาะวันจันทร์เนี่ยออกลาว
ค่ะ
วันอังคารบอกออกไทย
ออกไทย
อ้าว
อืม
ลาวกับลาวกับ
คนละมือคนละมืออ่ะ
ออกคนละมื้อ
ลาวควัน
ลาววันที่สิบห้าไหมยาย
ลาวสิบหาไทยสิบหก
ไทยสิบหก
โอ้
ไล่กัน
ก็ไล่กันเล่าวควัน
ก็เอาลาวก่อนแหล้วกันลาวก่อนไหม
นี่ นี่แหละก็ว่าซื้อไทยลาวนี่แหละแล้วแต่ให้ได้ไทยไหมเดาไหมอยากซื้อลาวก็ซื้อนี่ฟันนี่ก็ได้คือกัน
ยังว่า
อืมเอาย่ายฟันนะครับมึงขึ้น ฟันเมื่อไรเนี่ย
แน่ ยังมาว่าอีกอยู่เนาะเอาไปมากูก็เลยงง
เอาบางหันบ่ทันทาย
ว่านฟังวานมันหลายคน
บ่ทันทายนี่
เออคนที่ไทยเอาแท้ได้อบัน
มันบักไหนนี่
เว่าเลี้ยงกันอยู่มือเจ้าเรียกอยู่มือเจ้าน่ะ
บักปากว่าที่ไปใส่นี่เพิ่นเพิ่นเลยให้ใบอันสมมติว่าไปตัดลงเส้นสัญญา ก็เป็นใบจังซี่ละตอนนี้ละถือไป
อืม
ไปแล้วเลยอันย่างไปสิไปใส่หนี่เขาเลยไปเห็นไฟใหม่ ไฟไหม้เฮี้ยนเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นมอดอยู่เลยย่างมาบัดผู้อยู่เทิงเฮี้ยนฝากกันเฮี้ยนเรียนกันก็เดี๋ยวลงมาว่าปาดว่าซั่นแม่แล้วเจ้าคืองามแท้ว่าซั่นว่าอยู่ไสล่ะอยู่มือเจ้านั่นเด้แม่นบ่ล่ะแม่ปันว่าซั่นว่า มันมันว่าแล้วเลยเอามาเบิ่งอันอยู่มือเจ้านั่นแหม398มันว่ากูเลยเอามาเบิ่งแม่นบ่แม่ แม่นเอ้าคือกล้าวจักถือกูนอกูเลยว่า <laughs> อายเขาอะ ผู้หนุ่มเด้ว่าบัดนี้ก็เลยพ่อมากองไว้เพิ่นว่าเฒ่าไฟใหม่ว่า เงินเจ้าเฮียว่าซั่นก็เลยมาจกหาเงินว่าเอาไปใส่หนี้จั่งใดเงินกูจั่งสิว่าเงินกูเหียเลยว่าจั่งซี้กูสิได้ใช้ไปใช้หนี้เพิ่นบักปาบเลยว่าโอ๊ยเงินมันก็หลายเดี๋ยวก็น่าจะมาเอาเด้อหาเฮ็ดเงินเพิ่นเสียนี่มันสิหาใช้เพิ่นบ่พอก็เลยว่าจั่งซี้บ่ได้เลยว่า มันก็เลยมาหยิบเอาแต่ตัวนี้ มันก็ย่างไปเลยนั่นแหล้วมันก็ส่ำนี้แหล้ว มันสิส่ำใด
โอ้ยยิบยิบเอาหยัง
หยิบเอากระดาษเนี่ย
หยิบใบนี่แหละหยิบใบเอากระดาษ
เอ่อกระดาษ
เออ ใบกูสิไปเซ็นสัญญานี่แต่ว่ากูถือมาผู้อยู่เทิงเฮียนตวงว่าแม่แม่เลขเจ้าคืองามแท้398แม่อยู่ไสอยู่มือเจ้า
เอา
ผู้นั้นว่า
ยายเบิ่งเป็นตัวสีใด
กูเลยเอามาเบิ่งจักแม่นตัวสีใดล่ะกูว่าไปจื้อสีมัน มันยังแม่นเลข
อืมแต่แต่ก็ว่าจะเป็นเลขเนาะ
เนาะ สุเที่ยเราก็บ่ได้เรียกสีมันเด้ มันก็ออกอยู่แม่นเนาะ
ก็ถามมันสิละ
จังว่าอั่น
ให้พี่น้องถาม อืม
เฮ้ยอย่ามาสอคักปานนั้นหลายสอ
คัน คันว่าสีแดง
ให้ให้
สอบไปสอบมางงเพิ่นบ่ได้หยังจักแนวซ้ำเดิ
ให้ ให้ยาซี่ตัวหาเซห้าสามเก้าสี่เอ้ยห้าสามเก้าแปด
จั่งซี้ล่ะขนาดเขียนมงกงอยู่มันยังเอาตัวอื่นมาว่าใส่อยู่เด้
ลืม
จากแล้วมันมักเก้าสี่อยู่เงิน
นั่น
เลขลาวมันสี่ตัวเนาะ
อ่า
เอาเลขลาวสี่ตัวติ
ลาวสี่ตัว
สี่ตัวลาวสี่ตัวก็ซื้อได้
ก็เลยบอกให้ฟังซื้อหาพี่น้องอยากไปซื้อเหล้ามันเลยมันอยู่มือมือก็เป็นหา
แม่นว่าเอาหาใส่ติ
เออเอาหาใส่หาอยากด้วย
บอกว่ามันมันคือเลขเข้านี่แหม่วันมีสองตัวสามตัวซื่อๆนี่แหม่
บ่ มันก็สองตัวสามตัวกันนี่แหละ
สองตัวสามตัวก็มีสี่
สมมติว่าเลขสี่ตัวเนาะ
เออสี่ตัว
ตัวก็ได้
สมมติว่าสี่ตัวเนี่ยมันจะเอาสามตัวเนี่ยเป็นเลขสามตัวเนี่ย
ก็ได้ อืมสี่ตัว
เออ
บัตรสองตัวนี่มาอยู่นี่ทำเนี่ย
ก็มี
อืม
อืมจับใส่กัน
นี่เลขสี่ตัวเห็นป่ะนี่สี่ตัวเนี่ย
เออก็เห็นครับ
สามนี่นี่นี่มันจะเอาเป็น
แต่ว่ากูบ่เคยได้
มันจะเป็นสามตัว
สัมผัสอีหยัง
อืม
ปัดตัวนี้กับตัวนี้มาเอากันเป็นสองตัว
เขาจับใส่บนรางจ้ะ
ก็แล้วแต่ซื้อสิเฮ็ดแหล้ว
เอาเอาตามมีย้ายบานี่เลยอยี่มือนี่แหละเอาของง่ายๆกินง่ายๆกินแคบเนี่ยเฮาซื้อทั้งไทยทั้งลาวโหลดผู้ใดอยากมีเงินซื้อเลขไทยได้ก็ซื้อลาวก่อนห้ามันได้เนาะ
ซื้อลาวแล้วก็ให้มันได้หลายๆแล้วก็ซื้อไทย
เออซื้อไทยต่อ <laughs> นะครับตอนเราเลยแม่ปันเด้อนะครับเด็กอยู่มือเพิ่นสามเก้าแปดนะครับเพิ่นบ่ได้เบิ่งว่าเป็นสีใดเด้อนะครับเห็นว่าอยู่ที่มือนี่ล่ะงานพ่อเขาว่าอยู่เลยมีดารามาหยิบเอาไอ้กระดาษเพิ่นไปซื้อปราบเนาะ
อืม
อืม เพิ่นก็ปราบเกิดพศสองห้าหนึ่งสองอายุห้าสี่ปีห้าสิบห้านะครับเช็คอยู่ว่าหั่นนะ
สองหาหนึ่งสองอายุ
อืม
สิหาเข้าหาสิบหกแล้วเด้อบ่แม่นหาสิบสี่เด้อ
แล้วแล้วก็ขึ้นลบอยู่หั่น
อืมว่าไปตัว
สองห้าหนึ่งสองก็ลบเบิ่งอยู่หั่นไหม
ไกลนะ
กูว่าเฮ็ดให้มันละเอียดก่อนสิเฮ็ดอิหยังมันจั่งเข้าใจ
ฮะก็ดังลบอยู่หั่นน่ะ
เดี๋ยวสองห้าหนึ่งสองแม่นบ่
เออลบสองห้า
อ๋อลบลบสองห้าหกแปด
ลบสองห้า
หกแปด
หกแปด
หกแปดห้าสิบหกปีแล้วบักละ
เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวห้าสิบหก
เอา
มันสั่นแล้ว
เห็นว่า
มันสิพลาดจั่งซั้นจั่งใดผู้เฮ็ดผ่านมาแหม
เอาเอี้ยเนี่ยเกิดพศสิบสอง
เจ้
ห้าสิบหกปีนี่เด้
เจ้
สิเข้าห้าสิบเจ็ดเด้
มันคนละคนเหรอ
เอ้า
เดี๋ยวคนละคนมั้ง
อืมบอกอันนี้
อ๋อนั่นสมจิตบ่ทอง
ก็พศเออ
เออญาติมีสองอันเลยลืมคนหนึงสมจิตคนหนึงปราบปราบต่างหาก
มันเกิดพศสิบสองมันห้าสิบหกปี
ประวัติดาราชื่อปราบ
บักอันนี้พศอิหยังซั่น
มันพศสิบสี่มันจังมัน
ฮะ
เออพศสิบสี่ปราบเนี่ย
พศสิบสี่มันจังไว้นั่นห้าสิบสี่
เออเออพศสิบสี่
เอ้า
ปราบ
ห้าสิบสี่
อืม
แต่ว่าหาสิบสี่ซื้อไทยไว้ในเด้อหาสี่กับสี่หาสี่หกคนที่เอฟันน่ะนะ
เจ้
กูว่าให้ทั้งไทย
หามันไป
อืม
ทั้งลาวกูบอกเขาซื้อว่าบอกคนซื้อจั่งซั้นล่ะ
ไทยเนาะ
เพี้ยนแล้วก็ฟันได้ยังก็หาสี่สี่ห้าวะ
ฝันศุกร์วันวันศุกร์ที่แล้วเด้
สี่ห้าสี่หก
หาสี่แต่ว่าอั่นฝันมื้อเช้านี่อั่นว่าแม่นอั่นแปดสามหนึ่งแล้ว
แปดสามหนึ่งมาด้วยอืม
เห็นฝันเห็นปลาไหลคั่วปลาไหลอั่นเลือดแดงเต็มมืออยู่คั่วน้องเอื้อยคั่วมาให้อีกสามโต
จะคั่วตัวหนึ่งแล้วปลาไหลเนี่ย
แม่นคั่วใส่มือนี่โตหนึ่งอั่นผู้เอื้อยก็เลยคั่วมาให้อีกสามโตมาเรียงกัน
เออเออ
อั่นฝ่ามือเลาเอามาให้เจ้าของเอามาใส่มือ
อืม
เลือดแดงเต็มอยู่
อืม
เลยตีเอาง่ายๆล่ะแปดสามหนึ่ง
แปดสามหนึ่งเนาะ
ตีเอาง่าย
สามหนึ่งดอกอย่างเขาบอกหนึ่งสามเลยเอ้ยหนึ่งสามหนึ่งมันดอกอย่างก่อนเนาะ
หนึ่งสามมันออกยาก
เออต่อสามหนึ่งเนาะ
อันสามหนึ่งสามหนึ่งมันออกอยู่แต่ว่าหนึ่งสามมันออกยาก
อืม
หนึ่งสามบ่ค่อยได้ยินเลยเนาะว่ามันออกตัวนี้
ซื้อลาวลองเบิ่ง
เอาไงเดียนงวดนี้เลยฝันสองเทียเนาะ
เอาสุกว่าหันนั่นก็ได้ได้ลาวได้หาสี่สี่ห้าสี่หกกันน่ะที่เว้ากันเฮาเว้ากันน่ะเออ
ในสี่ห้า เออออกทั้งบนทั้งล่าง ออกทั้งบนทั้งล่างเนาะจะบอกขอยอยู่
แม่นแต่ว่าให้อยากให้นำเลขใหญ่นำอันสี่ห้าสี่หก
เออ สี่ห้าสี่หกน้ำหรือไงต่ออีก
เออ
แต่ว่าอันฝันมันขึ้นล่าสุดนี่ฝันขั้วปลาไหลอยู่มือ
เออ เอาคั่วปลาไหลใส่เออ
เดียดเต็มมืออยู่ วันนี้พี่สาวเริ่มมาให้อีก
เออเอื้อยเริ่มมาอีกสามตัวคั่วมาแล้วคือกัน
สามตัว ร่วมกันเป็นสี่ตัว
แต่ว่าหั้นตีเอาง่ายๆนะคือบ่ต้องว่านับเป็นสามเป็นสี่
เออ เออ
ของเรามีหนึ่งแล้วไล่เลามาให้อีกสามก็เลยตีเป็น
สาม ปลาแปดโอ้
เออ
แปดหนึ่งสามเลย
แม่น
เออแปดสามหนึ่ง
แปดสามหนึ่งแปดหนึ่งสามล่ะ
เออเอาก็ถือว่าฝันดีเนาะอืมเอาเด้อนะครับสำหรับความฝัน
ซื้อเอา
อืม
เพราะมันบ่ได้เจ็บไปตีหลายตีหลายมันหลาย
อืม
ตีหลายมันก็หลายตัวเนาะ
เนาะเอาเนอะให้เอาของยายปั่นต่อเอาเอาของยายปั่นก็ก็สิประมาณนี้แหละเนาะเอานะครับ อืมของแม่ปันเด้อนะครับเลขอยู่มือเพิ่นนะครับสามเก้าแปดนะครับ อืมตัดให้สามเก้าเก้าแปดสามแปดกันหกแปดเด้อนะครับ ไทยเล่าวซื้อเหล้าก่อนเอาเงินเหล้าก่อนนะก่อนเป็นเงินไทย
ค่ะ
ให้โชคให้มาน้องความฝันความฝันของแม่ปันเด้อนะครับให้โชคให้มาสวัสดีครับเนี่ยไก่จอดเจ้า.